นิทานไทย
บ่ออธิษฐาน เคยได้ยินเรื่องเมืองเก่าๆที่ทำให้ความปรารถนาเป็นจริงหรือเปล่า ก็เออหมายถึงเออก็ใช่นั่นแหละ บ่ออธิษฐาน ไม่นานมานี้ เมืองที่ชื่อเวโรรา ได้มีบ่ออธิษฐาน บ่อที่ทำให้ความปรารถนาเป็นจริง
โอ้ ขอลา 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 ขอกอดอีกครั้ง สัญญาว่าจะไม่ขออะไรอีกเลยนะ โห ฮะ ฮะ เฮ้ย ขอบคุณค่ะพ่อ ขอบคุณนะบอ หลายปีผ่านมา ความสำคัญของบ่ออธิษฐานก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หัวหน้าเมืองทำให้มันเป็นสถานที่มรดกเมือง ที่นั่นมีตู้ไปรษณีย์เก่าๆที่เขียนว่าบ่ออธิษฐาน คนจากเมืองไกลจะมาที่นี่เพื่อมาขอพร นักท่องเที่ยวเหล่านี้จะใช้เงินที่ร้านอาหารแล้วก็ร้านค้าของที่นี่
ไม่นานอะไรอะไรก็เปลี่ยนไป มีข่าวลือว่าบ่ออธิษฐานนั้นโดนสาป เด็กชายคนหนึ่งถือวิสาสะช่วยบ่อนั้นเอาไว้ โจนาธาน โจนาธานเขาโตในเมืองเวโรล่า เขาทำงานเป็นนักข่าวที่อ่านข่าวให้ทั้งเมือง แต่วันนี้เขาดูเศร้า สวัสดีครับชาวเวโรเรียนเราได้ยินคำตัดสินใจหัวหน้าเมืองแล้ว ว่าบ่อน้ำของเรานั้นจะโดนปิด ตลอดกาล ปัญหาก็คือบ่ออธิษฐานนั้นที่ช่วยให้เมืองรุ่งเรืองตอนนี้ให้ทุกคำอธิษฐาน มันอาจจะฟังแล้วดูดี แต่มาดูว่าเดือนที่แล้วเกิดอะไรขึ้น
ฉันเหนื่อยที่จะเป็นนักดอกไม้คนเดียวในเมืองแล้วล่ะนะ ฉันอยากจะรวย ฉันน่ะอยากจะมีเงินล้านเลยล่ะ ฉันจะได้ไม่ต้องทำงานอีกเลย
โอ้ ฉันเหนื่อยที่จะต้องระวังการกินแล้วฉันไม่อยากจะอ้วนตลอดไป ไม่ใช่แค่เอลล่าช่างดอกไม้หรือว่าโฮมี่ที่ขออะไรโง่ๆโจนาธานเองก็อดใจไม่ไหว เออ สวัสดีบ่ออธิษฐานฉันชอบเมซี่มากแต่ว่า เธอสวยมากฉันฉันเป็นแค่คนเนิร์ดคนหนึ่ง เธอไม่รู้จักฉันด้วยซ้ำขอให้เธอสนใจทุกอย่างที่ฉันทำได้ไหม โอ้โทษที <laughs> ฉันต้องขอไปเลยไม่ใช่มาถามคำถามนี่นะ ขอให้เมซี่ชอบทุกอย่างที่ฉันทำ วันถัดไป
ไงโจนาธาน
เออ เออไงอะไรเนี่ยเออยังไงกันเมซี่สวัสดี ผมแปลกใจนะที่คุณรู้จักผมอะ
<laughs> คนนี้ตลกจังเลย ว้าว ฉันว่ามันน่าสนใจมากเลยนะ ชื่อคุณเนี่ย มันก็น่าสนใจมากๆเลยด้วย
เออ โอโอเค และ เมซี่ก็สนใจในทุกอย่างที่โจนาธานทำอย่างน่าอาย ไม่ใช่แค่นั้น เอลล่าเจ้าของร้านดอกไม้ก็ปิดร้านในเวโลรา แล้วนั่งอยู่ที่บ้านกลางกองเงินและโฮมี่ ก็ได้แต่กินกินทั้งวัน เดือนหนึ่งหลังจากนั้นอะไรๆมันก็แย่ลงเมซี่จะตามโจนาธานไปทุกที่ที่เขาไป และสนใจทุกอย่างที่เขาทำ เอลล่าจะใช้เงินจำนวนมากกับขนมและเครื่องสำอางจนเมืองเวโลราไม่มีดอกไม้ใช้ และส่วนโฮมี่นั้นต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าเขาไม่อ้วน เขาก็เลยกินทุกอย่างจนเขาป่วยไป และไม่ใช่แค่นั้น มีคำขอแปลกๆอย่างอื่นที่เป็นจริงอีก และคำขอนั่นแหละที่เป็นต้นเรื่องแต่โจนาธานไม่ผิด โทนี่ แม่ผมเชื่อว่าบ่อน้ำนั้นนำแต่สิ่งดีๆให้คนอื่นเสมอแต่มันมีอะไรแปลกๆผมจะต้องสืบให้ได้ว่ามันคืออะไร
ฉันสนใจในความมุ่งมั่นที่จะหาคำตอบของคุณ
โจนาธานไปสืบที่บ่อน้ำหลายวัน เมซี่ก็ตามไปด้วย คืนหนึ่งโจนาธานฝันถึงแม่ของเขา
จอห์นคำตอบน่ะมันอยู่ที่ตู้ไปรษณีย์จ้ะ
ฮะ โจนาธานออกจากบ้านของเขาไปกลางดึก แล้วรีบไปที่ตู้ไปรษณีย์ เขาแปลกใจที่เขาเจอกำไลที่มีชื่อโรซ่าเขียนอยู่ เช้าวันถัดมาโจนาธานกับเมซี่ไปที่ร้านช่างเพชรเก่าของเมืองและถามเรื่องแหวนนั้น
โอ้แน่นอน นี่คือกำไลที่โรซาได้รับโดยคนที่เธอรักน่ะ โรซาเป็นชาวเวลโลเรียนเธอต้องไม่เชื่อแน่ๆบ่อขอพรน่ะจะมีแสงประกายเสมอเมื่อโรซาเข้าใกล้ เชื่อไหมบ่อนั่นน่ะชอบโรซาเป็นพิเศษ โรซาจะขอทุกอย่างที่ถูกต้องเช่นความกล้าความแกร่งสมาธิในการเรียน <sighs> หลังจากนั้นโรซาก็รักกับชายคนหนึ่งแล้วเธอก็ขอให้ได้อยู่กับชายที่เธอรักด้วยแต่บอไม่ยอมให้ความฝันนั้นกับเธอ เธอเสียใจมาก เธอก็เลยไม่แยแสบ่อนั้นอีกเลย โรซาย้ายออกจากเวลโลราเมื่อไม่กี่เดือนก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนนะ บ่อมันเริ่มให้ความหวังกับทุกคนเมื่อไม่กี่เดือนก่อนนี่เอง แสดงว่าบ่อรู้สึกแย่ที่โรซ่าหนีไปเลยให้ความปรารถนากับทุกคนแบบประชดฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง
โอ้นี่มัน
อย่า พูดว่าน่าสนใจนะ สัปดาห์หนึ่งที่บ่อนั้นถูกปิด ตอนที่โจนาธานตัดสินใจเข้าไปใกล้บ่อในค่ำนั้น เออไงสวัสดีบ่อเรา เออเรามีเซอร์ไพรส์มาให้
ฉันอยากจะรู้ว่าคุณกำลังจะทำอะไรนะแต่เอาจริงๆแล้ว คิดว่ามันจะได้ผลอย่างนั้นเหรอคะ โอ้เธอบอกฉันว่าเธอจะพาฉันมาหาเพื่อนเก่าเธอพาฉันมาที่นี่ทำไม
โจนาธานเล่าทุกอย่างให้โรซ่าฟังว่าเกิดอะไรขึ้นที่เวโลรา
อะไรนะ โอ้ ฉันผิดอย่างนั้นสินะเนี่ยฮะ คือฉันไม่เห็นว่ามันจะแย่ตรงไหน <laughs> เธอคิดไปเองแล้วล่ะมั้ง
โรซ่าเดินไปที่บ่อ
ฉันให้อภัยเธอนะบอที่เธอไม่ให้พรกับฉันคือว่าตอนนั้นฉันอายุน้อยมากแล้วฉันก็รักเด็กคนนั้น หลังจากนั้นฉันแต่งงานกับสามีแล้วก็อยู่กับสามีอย่างมีความสุข แต่ว่าบอก็เป็นแค่บอบอไม่สนใจหรอก <gasps>
โรซ่าตกใจมากที่บ่อส่องแสงทันทีที่เธอวางมือลงไป
เดี๋ยวนะฉันคิดว่ามันคือไฟติดเสมอเลยฉันไม่รู้ว่ามันจะมีแสงแค่กับฉัน
คุณหยุดเชื่อในพรของบ่อคุณโรซ่าบ่อมันคิดถึงคุณมากก็เลยให้พรกับทุกคนเลยล่ะ
โอ้น่าสงสารจริงๆฉันขอโทษจริงๆนะที่ทำให้เสียใจมานานเธอไม่ผิดหรอกนะฉันมากกว่าที่ไม่ขอพรดีๆ
ขอพรดีๆเหรอ
แน่นอน มันเขียนอยู่ที่ตู้น่ะฉันเขียนอยู่หลายปีก่อน ฉันรู้ว่าบ่อนี้น่ะมันให้พรกับคนที่ขอพรอย่างถูกต้องแบบว่ามันเป็นคำแนะนำให้คนที่อยากจะมาที่บ่ออธิษฐานน่ะ
โจนาธานกับเมซี่ได้แต่น้ำตาไหล ที่รู้ว่าโรซ่าสนิทกับบ่อมากแค่ไหน ราวกับว่าบ่อกำลังฟื้นฟู เมซี่ แน่นอนแม่ผมบอกว่าคำตอบมันอยู่ที่ตู้ไปรษณีย์ไม่ใช่ข้างในนะแต่ว่ามันก็คือเราต้องขอพรแบบดีๆเราจะต้องคิดถึงพรที่จะขอเป็นอย่างดีแล้วพรนั้นก็จะกลายเป็นจริง
อะไรนะนี่กี่โมงแล้วเนี่ยแล้วทำไมเราออกมาดึกแบบนี้แล้วคุณคือใครอะ
เมื่อบ่อฟื้นฟูและเอาพรคืนมาจากทุกคน โจนาธานก็เศร้าที่เมซี่จากไปโดยที่ไม่รู้จักเขาอีกเลยแต่ว่าเขารู้เหมือนกรณีเดียวกับโรซ่าแบบนี้นี่แหละดีกว่าสองวันหลังจากนั้นสวัสดีครับชาวเวโลเรียนที่รักวันนี้คือวันแห่งแรงบันดาลใจก่อนอื่นขอต้อนรับช่างดอกไม้อย่างเอลล่า
สวัสดีชาวเวโลเรียนอย่างที่ทุกคนรู้ฉันได้รับเงินมาล้านดอลลาร์จากบ่อแต่ว่าน่าเศร้าที่ฉันเอาเงินไปผลาญเมื่อสองคืนก่อนฉันเปิดตู้ของฉันแล้วเงินมันก็หายไปหมดเลยเอาจริงๆแล้วฉันก็โล่งใจมากเลยนะฉันคิดถึงร้านดอกไม้ของฉันมากๆฉันก็เลยจะกลับมาเปิดร้านและก็ใส่ใจกับความรักที่ฉันได้รับนะ
โอ้ไม่นะไม่นะมันเป็นเรื่องราวที่เป็นแรงบันดาลใจจริงๆเลยเอาล่ะเราไปที่ฮีโร่คนที่สองกันโฮมี่โอ้โจนาธานฉันได้ออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานน่ะน้ำหนักขึ้นแล้วก็ดีใจมากรู้สึกสดชื่นมากเลยตอนแรกฉันเมินสุขภาพของตัวเองฉันรู้แล้วว่าตอนนี้การน้ำหนักขึ้นมันไม่ได้แย่คำขอของฉันมันไม่ดีกับร่างกายและเช่นเดียวกับคำปรารถนาของโรซา เห็นไหมทุกคน เข้าใจแล้วใช่ไหมแสดงว่าบ่อของเรามันพ้นคำสาปแล้วล่ะ โจนาธานเล่าทุกอย่างให้ชาวเวโลเรียนฟัง คำตอบของคำถามก็อยู่ที่ตู้ไปรษณีย์ บ่ออธิษฐาน มันแสดงว่าเราทุกคนจะต้องขอพรอย่างดี และพรมันจะเป็นจริง ถ้าอยากจะเรียนเก่ง ก็ต้องขอให้มีสมาธิ ถ้าอยากจะซื้อรถ ก็ขอโอกาสการทำงาน ทุกคนถ้าขอพรดีๆบ่อก็จะให้พรกับเรา ข้อความของโจนาธานแพร่ไปเหมือนไฟป่า ไม่นานนักท่องเที่ยวก็เข้ามา ทุกคนเริ่มขอพรช่วยให้ตัวเองได้เติบโตและเรียนรู้บ่อนั้นอยู่ตรงนั้นตลอดกาล โจนาธานได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ และเมื่อเขายืนตรงหน้าบ่อเขาก็จะขอความกล้าให้ไปคุยกับเมซี่ เมซี่ควรจะรู้ว่าฉันชอบเธอ ถึงแม้ว่าเขาจะขอความกล้า บ่อก็เริ่มใช้เวทมนต์ทำให้เขาได้สิ่งที่เขาคู่ควร
<laughs> คุณเนี่ยน่าสนใจจริงๆเลยนะ